ได้ร่วมทำบุญครับ
หรือว่าอาจจะมีแต่ละคน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่น้องเบิ่งนะครับเบิ่ง
สวัสดีครับผมผู้เดียวนี่แหละครับแขนแขนครับ การใช่นะครับเรื่องการใช่ครับห้าเด็กดักที่ซื้อเขาบ่ซื้อฮะอันนี้การใช้หนึ่งตัว
ได้เสย
โอ้ย
ใช่ได้เสย
หากินง่ายโพด
กดรังสิมันสามตัวสามลูก
พ่อการได้ไหมพ่อการได้ไหม
พ่อการคนละสามกดกด
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
กดกับพ่อการคนละสามกรุณาจ่ายค่าที่เรียกด้วยครับ
ยายบอกนะครับ
ได้มานอกกู
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ยมีแต่หัวบ่ได้หัว
ตัวนี้มาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วครับไทยนี่นี่นี่เฮ้ย
พ่อ
เด็กเลข
ได้ล่ะ
รุ่นรุ่นรุ่น
รุ่นเลขรุ่นเลขครับ
พ่อการชัย
รุ่นเลข
พ่อการชัยไปซื้อเองคนนะ
พ่อพ่อการใช้ที่ไหนตัวแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแม่ลูกไปนะเฮ้ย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 แม่
เจ้าต้องเจ้าต้องซื้อแจกคนอื่นพ่อการใช้
ห้าแดกดัก
นั่น
พ่อกันชัยเลี้ยง
พ่อพ่อให้อีกแล้วแอปธนาคารล้มพ่อการใช้กับกดรอไว้ก่อน
เองของพี่เปาหน่อย
ให้พ่อกันซื้อมาเลี้ยงไอ้พ่อ
ใช่ค่ะ
ผู้ได้บ่ซื้อใครบ่ถือเลขเด้อเออ
ผมนับคุณเสียผมนับเป็นเด็กนะครับเด้อ
เออ
เสียเสียอาร์มครับสวัสดีพี่ราชัน
จ่ายตังค์หรือยังนี่
อ่าครับ
ให้เด้ให้เด้
สวัสดีพี่ราชันนะครับ
ไม่ได้นะไว้ใจไม่ได้เลย
พี่พีขอปากกาชัดๆหน่อยน้อง
มายัง
ไม่รักขโมยหรอกหนูเสียง
มาแล้วบ่
เอาคือดอกกด
ต้องเห็น
เดี๋ยวเดี๋ยว
เน็ตข้างซ้ำโอ้ยพ่อมันจะได้
ครับนี่
เน็ตข้าง
ไปเลยจะหาหน้าที่ก่อนเออไปเบิ่งให้ถ้าบ่ทันมา
ชอบเรียกพ่อหน่อยนะ
ว้าว
โทษครับผม
ครับผม
กดกดแอลหลังกดกดแล้ว
นั่น
อ้าว
ยอด
แก้มแก้มยาลักของกัน
มาอย่างน่ะการเสียมาปันไหนเน็ตข้างนี่
ทำไมไม่เอาไวไฟล่ะ
กดเอสตัวไปกด
ป้าปิ๊บส่งไปใส่ลงไป
เขาได้นอกจอแล้วไม่ได้ในจอไม่ได้เลยเขาได้เลยไหมได้เสื้อแล้วอ่ะ
พ่อพ่อไปนะคุณพ่อครับคุณ
โอ้บ่ได้ดอกถ้าได้ก็บ่ได้ดอก
ได้แล้วครับได้เสียไหมล่ะ
อัน
นี่ได้ยัง
แต่ว่าบักกดบักกดก็เป็นตาซื้อมันอยู่ดิเพราะว่ามันใส่คุ้มมากๆเลยแต่เสือปอให้ใส่สามมือเสือการใช้ก็ใส่สามมือ
ใส่แบบบ่ซัก
บ่ซักเพราะยายกาเจ้าเฮ็ดเสือมาเจ้าอย่าลืมให้มันหาตัวผู้เดียวเด้ออีหลี
กดบ่ได้ดอก
ให้ผู้อื่นก็บ่เสียดายต้องให้บักกดบักกดใส่คุ้มอีหลี
เดี๋ยวจะทุ่งน้อง
สี
เห็นว่าถุงน่องใส่จนคุ้ม
ทุ่งน้องไปแล้วเขาจะตัวทุ่งน้องไปแล้ว
อ่ะเสื้อจ้าเสื้อ
พ่อการหนึ่งตัวครับ
เฮ้ย
พ่อ
นี่เลยข้อการหนึ่งตัว
เดี๋ยวต้องรอต้องรอชี้แจงยอดโอน
เขาบอกว่าแล้วเขาจะต้องโอนแหละ
เพราะการชัยเรายังไม่ได้สีเหลืองกันเลยนะ
ไม่ว่าต่อข้อการใส่
กูไปออกอีกก็น่าจะได้อีกโซนหนึ่ง
แก้ม
ออกอีกก็ออก
ไหนได้บอกการใช้
บ่ได้ดอกอุ้งอิงพอบ่ได้น้ำมูดอก
ต้องเอาดอกเขาแล้วเลี้ยง
ไปโฮมพอคุ้มก็ได้ดอก
พ่อการมันบอกเอง
เออ
พ่อเจ้าเขาแล้ว
ไปซื้อซิปตัวขึ้นมาซื้อฝากเขา
แก้ไล่อาบน้ำ
ยัง
ยังยัง
เดี๋ยวพอที่ไปอาบไปค้นข่อยท่านอาบ
โอ้ยเหลือกสีแบบโอ๊ตเหลือกสีแบบแม่
เรียกคนคนนั่นน่ะมันจะได้
ของแห้งหรือเปล่า
ปลาร้าชีส
มวนมาต่อเราไปนอนแต่พี่กับมวนแล้ว
ก็ต้องนอนนะครับ
เงา
เฮ้ยกดลังสิมันหนึ่ง
ไหน
กดลังสิมันหนึ่ง
อังเปาได้ตัวที่สองหรือยังครับยังครับ
โอ้ยขอตัวแรกก็ได้เข้าตามมาตัวที่สอง
ตัวที่สอง ยัง
โอ้ยได้สองตัวเลยเหรอ
มาได้มาได้สองตัวแล้ว
ตัวหนึ่งนะแต่แบบตัวที่สองพี่ปุ้ยเอามาอีกหนึ่งตัวครับ
จตุพลครับจตุพลเอา
เดี๋ยวตรงนี้ก็ได้
เอาเขาเลยครับครับยังเขาเลย